ก็จะหม้อหุงข้าวก็จะเริ่มทำงานนะครับ แล้วก็คุณลูกค้ารอประมาณสักเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงเนาะข้าวสุกนะครับ ก็พร้อมรับประทาน ในกรณีที่ข้าวสุกแล้วนะครับ จะแบบให้ข้าวแบบสุกนุ่ม แล้วก็แบบไม่แฉะจนเกินไปเนาะก็ทิ้งเวลาไว้ประมาณสักสิบนาทีถึงสิบห้านาทีนะครับ โดยประมาณนะครับ แล้วค่อยแบบรับประทานก็จะแบบได้ข้าวที่สุก นุ่มทั่วทุกเมล็ดนะ สำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น ks-pr สิบเอ็ด อี ที นะครับ ฝาด้านบนถอดล้างทำความสะอาดได้เนาะถอดล้างทำความสะอาดได้นะครับ มีตะแกรงนึ่งมาให้นะครับ มีถ้วยตวง มีทัพพีนะ ขนาด หนึ่ง ลิตรนะครับ ขนาด หนึ่ง ลิตร ท่านใดที่กำลังมองหาหม้อหุงข้าวไซส์มาตรฐานนะครับ เล็กๆน่ารักเนี่ยแบบนี้เลยนะ กดสั่งซื้อได้เลยนะ เออผมแนะนำให้เพิ่มสินค้าไปในตะกร้าของคุณก่อนเนาะ ช่วงเที่ยงน่าจะมีโค้ดส่วนลด มีคูปองส่วนลดให้แล้วก็ค่อยชำระเงินนะเวลานั้นอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ สินค้ามีพร้อมจัดส่งนะ รับประกันแผ่นทำความร้อนนะครับสามปีเต็ม รับประกันแผ่นทำความร้อนสามปีเต็ม รับประกันจากแบรนด์ผู้ผลิตนะครับ สินค้ารุ่นนี้ผลิตจาก Sharp ก็ในกรณีที่สินค้ามีปัญหาคุณลูกค้าสามารถส่งเข้าศูนย์บริการได้ทั่วประเทศเนาะแต่แนะนำคุณลูกค้าโทรเช็คว่า
สามนาทีเหรอ
อยู่ใกล้บ้านอะไรยังไงตรงไหนก่อนได้นะครับ
ฝากติดตามนะคะด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกันด้วยนะ